เบาหวานกำลังกลายเป็นอุบัติการณ์ที่เป็นเรื่องใหญ่ แพทย์จุฬาภรณ์เตือนผู้ทำงานวัยรุ่นว่าเสี่ยงตาบอดถาวร ในวันเบาหวานโลกปี 2568 ที่จุฬาภรณ์กิจกรรม ฟิตร่างกายฟิตชีวิตพิชิตเบาหวาน ได้ถูกจัดขึ้นเพื่อเพิ่มความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเตือนผู้ทำงานวัยรุ่นให้ระวังตัวกับพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่โรคเบาหวาน แต่ที่น่าสนใจคือการป้องกันเบาหวานไม่ได้เป็นเรื่องยาก แพทย์แนะนำว่าการควบคุมพฤติกรรมประจำวันเช่นการกินอาหารที่เหมาะสม และออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวาน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาดการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการตรวจหาภาวะเบาหวานและควบคุมโรคแพทย์แนะนำให้ตรวจตาปีละครั้งเพื่อตรวจหาภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นอาทิตาบอดหัวใจขาดเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกอาหารในที่ทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญ แพทย์แนะนำให้เริ่มต้นวันกับมื้อเช้าที่มีโปรตีน และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นไข่ หรือนมกับข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีตซึ่งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีและลดความหิวระหว่างวัน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาดการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคเบาหวาน แต่ต้องระวังกับการเกิดภาวะน้ำตาลต่ำในเลือด ซึ่งอาจเกิดขึ้นในผู้ที่ได้รับการรักษาด้วยอินซูลินหากพบอาการผิดปกติระหว่างการออกกำลังกาย เช่นเวียนศีรษะหรือหน้ามืด ควรหยุดทันทีและปรึกษาแพทย์ แต่ที่น่าสนใจคือโรคเบาหวานยังสามารถทำให้เกิดผลกระทบต่อดวงตา แพทย์จักษุวิทยาเผยว่าโรคเบาหวานทำให้เส้นเลือดและเลือดไม่ได้รับการจัดส่งไปเลี้ยงตาได้อย่างเหมาะสม จึงส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่อตาเช่นจอประสาทตาบวมน้ำหรือเส้นเลือดในตาแตกง่าย ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาดการตรวจตาอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคเบาหวาน ควรตรวจหลังจากวินิจฉัย 5 ปีสำหรับเบาหวานชนิดที่ 1 และตรวจทันทีสำหรับเบาหวานชนิดที่ 2 กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในงานนี้รวมถึงการสาธิต การออกกำลังกาย การสาธิต การทำอาหาร และการแก้ไขภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดพร้อมกับบูธกิจกรรมต่างๆ เช่น บูธเจาะเลือดปลายนิ้วตรวจวัดน้ำตาลบูธแนะนำการดูแลเท้า และบูธรับบริจาคดวงตา แต่ที่น่าสนใจคือการป้องกันเบาหวานไม่ได้เป็นเรื่องยาก การควบคุมพฤติกรรมประจำวัน และตรวจวัดระดับน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานอย่างไรก็ตามการปรับเปลี่ยนในพฤติกรรมการกินและการออกกำลังกายอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับคุ้มค่าคุณ พร้อมจะลองไหม